มีคำถามว่า พระคุณเจ้าพระอาจารย์ทำไมเราเกลียดสิ่งใดถึงได้สิ่งนั้นพบเจอแต่สิ่งนั้น ใจนี่คือเจตนาเจตนาเป็นตัวศีลเจตนาเป็นตัวกรรม การที่เราเกลียดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหมือนเราไปใส่เจตนาในสิ่งนั้น ผลก็จะออกมามากด้วยเหมือนมีกำแพงสองอันกำแพงโกรธกำแพงเมตตา แต่เราทั้งหลายเนี่ยไปปักใจในความโกรธสิ่งที่ไม่ชอบคือโทสะ แค่พูดแค่คิดขึ้นเจตนาเรามันไปเต็มร้อยเลยกับสิ่งนี้ แต่สิ่งดีมีเมตตาเนี่ยเราไม่ค่อยพูดถึงไม่ค่อยไปใส่เจตนา ทำบุญก็ทำทำไป สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่เราโกรธเดินมาเต็มร้อยเลยพุ่งไปหาเขาเลยเหมือนเราขว้าง ปิงปองเข้ากำแพง เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในแรงที่เรามีมันก็จะเด้งออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่เราชอบเรียกว่าบุญความดี เราเฟี้ยงเบาๆมันก็กระเด้งมาเบาๆมันเลยส่งผลน้อย ธรรมะในศาสนานี้เจตนาเป็นตัวกรรมเจตนาเป็นตัวศีล เจตนาเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นคือใจ ดังนั้นอันตรายมาก ถ้าเราเกลียดสิ่งใดไม่ชอบสิ่งใดอย่าไปใส่เจตนา เพราะสิ่งนั้นจะให้ผลก่อนพบเจอก่อน การทำบุญก็เหมือนกันถ้าทราบกฎ อันนี้เป็นกฎปกติของธรรมชาตินั่นนี่ ธรรมะของพระศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ เมื่อทราบว่าเจตนาเป็นกรรมเจตนาเป็นสิ่งให้ผลแล้วก็น้อมเจตนามาใส่สิ่งที่ดีบุญกุศล ความเจริญสมาธิปัญญาศีลสิ น้อมมาสู่สิ่งนี้ สิ่งที่เป็นโทสะโมหะ ละ เจตนาคิดขึ้นมาก็สักแต่ว่าคิดอย่าไปใส่เจตนา ถ้าเราใส่ใจเราจะเอามาพูดเราจะมาคิดเราจะมากระทำครบองค์เลยทีนี้เป็นกรรม ดังนั้นชีวิตเราทั้งหลายที่รู้ไม่เท่าเอาไม่ทันนี่ จึงพบแต่เรื่องไม่ดีโทสะโมหะกรรมกิเลสวิบากหมุนอยู่เพราะเจตนาเราไปผูกกับสิ่งนี้ รู้ไม่เท่าเอาไม่ทัน เมื่อรู้หลักการนี้แล้วก็จงถอนเจตนาจากโทสะโมหะถอนจากกรรมที่เป็นอกุศลมาใส่เจตนาในสิ่งที่เป็นกุศล สิ่งที่ดีท่านก็จะพบกับความดีสิริวัณณะความเจริญผ่องใสก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นในคำถามนี้ก็คือเจตนาเป็นตัวกำหนด เราไม่เข้าใจในพระธรรมของพระศาสดาที่แสดงไว้อย่างเรียบง่าย วันนี้พุทธบริษัททั้งหลายเข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติให้แจ่มแจ้งในใจนะ จงใส่เจตนาในสิ่งดีมีสุขแล้วท่านทั้งหลายก็จะพบความดีพบกับความสุข สิ่งที่เป็นอกุศลไม่ดีมีทุกข์ก็จงละเจตนานั้นเสียแม้แต่ความคิดดูลมหายใจเจตนาเรามันก็ไม่ไปกับสิ่งนั้นแล้วมีโทสะเกิดขึ้นมาดูลม โทสะก็สักแต่ว่าโทสะเดี๋ยวมันก็ดับไปละอารมณ์นั้นเสียมาใส่ไว้ที่ลมหายใจเรียกว่าอานาปานสติปักไว้ที่ลม ส่วนสิ่งที่เป็นกุศลน้อมไปอนุโมทนาไปปลื้มปิติยินดีปักใจลงไปจิตของเราก็จะวิ่งไปกับกุศล เราก็จะเจริญด้วยกุศลสิริวัณณะความผ่องใส ทางโลกทางธรรมสำเร็จทุกประการอนุโมทนา